เย็นใช่ไหมคะการที่เราตาแห้งหรือว่าเราร้อนเนี่ยตาแดงแสดงว่าร่างกายเราร้อน เมื่อเราได้ สิ่งที่เป็นฤทธิ์เย็นเข้าไป เราจะปรับสมดุลให้กลับมาตรงกลางได้นะคะ
ก็คือสามารถหยอดตาได้เลยไม่ต้อง
ได้ค่ะก็ลองดูนะคะลองดูสามารถลองดูได้นะคะเนื่องจากว่าเขาเป็นสมุนไพรเป็นพืชเพราะฉะนั้นผลข้างเคียงเขาจะไม่เหมือนกับสารเคมีหรือประเภทยานะคะอันนี้ลองดูทำได้นะคะ
แล้วอย่างน้ำสกัดที่ขายเป็นขวดขวด แล้วแต่มันออกมาใสๆน้ำคลอโรฟิลแต่ว่าน้ำย่านางแต่ว่ามันเป็นสีใสๆอย่างนั้นนะคะ
อันนั้นจะกระบวนการต่างกันนะคะอันนั้นจะเป็นน้ำสกัดที่ไปผ่านกระบวนการสกัดออกมาเป็น อันนั้นคือกลั่นออกมานะคะก็คือจะเป็นน้ำบริสุทธิ์นะคะกระบวนการต่างกันวิธีการต่างกันนะคะแต่ตรงสำหรับคลอโรฟิลนี่เราเน้นที่ความสดและพลังชีวิตนะคะค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เมื่อกี้ได้ยินคำถามขอโอกาสนะคะขอเสริมให้นิดนึงกับคำถามที่เมื่อกี้ว่าใช้น้ำคลอโรฟิลสดหยอดตานะคะตรงนี้เนี่ยสำหรับการคั้นคลอโรฟิลตรงนี้เนี่ยเราถ้าเกิดพี่น้องจะใช้ในการที่จะทำหยอดตาแนะนำให้ล้างสมุนไพรให้สะอาดเช่นถ้าเราจะใช้ย่านางนะคะแนะนำให้ใช้สมุนล้างสมุนไพรให้สะอาดล้างหลายๆน้ำเนาะให้สะอาดให้แน่ใจว่าสะอาดเสร็จแล้วเราก็เอามาหั่นให้ละเอียดนะคะหั่นให้ละเอียดแล้วก็แช่ในน้ำสะอาดประมาณสัก10นาทีนะคะแช่ในน้ำสะอาดประมาณสัก10นาทีแล้วก็นำน้ำนั้นเนี่ยมาหยอดตา
อ๋อไม่ต้องขยับ
นะคะ ไม่ต้องขยำไม่ต้องขยำให้เป็น ไม่ต้องตัวนี้ค่ะอันนี้เนี่ยอันนี้เอาไว้ดื่มนะคะแต่ว่าถ้าจะใช้หยอดตาเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นสมุนไพรเอาไปแช่ในน้ำสะอาดนะคะแล้วเอามาหยอดตานะคะ
แช่นานเท่าไหร่
แช่นานสักประมาณสัก10นาทีนะคะ10นาทีแล้วก็เอามาใช้หยอดตาได้นะคะ
ควรเป็นน้ำต้มสุกอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นน้ำสะอาด เอาเป็นน้ำสะอาดคือมั่นใจว่าน้ำที่เราใช้เนี่ยสะอาดนะคะจะต้มสุกหรือไม่เนี่ยก็แล้วแต่พี่น้องพิจารณาเอาแต่ว่าถ้าในตามของพวกเราแล้วเนี่ยก็คืออย่างแรกก็คือพวกเราเนี่ยไม่ค่อยกลัวอะไรไม่ค่อยกังวลเราก็ใช้น้ำสะอาดเพราะว่าอย่างถ้าน้ำต้มสุกแล้วเนี่ยพวกเราถือว่าเป็นน้ำที่ตายแล้วเพราะว่าต้มจน อะไรต่างๆสารที่ให้ประโยชน์อะไรต่างๆในน้ำเนี่ยได้หมดไปแล้วนะคะอันนี้ทดลองดูตามนี้นะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่จวงนะคะกับน้องนะคะที่เป็นจิตอาสานะคะค่ะสำหรับเมตต่อไปเดี๋ยวตอนพี่น้องไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวรอบหลังตอนช่วงบ่ายนะคะเราจะเปิดให้ตอบให้ถามคำถามและพวกเราจะตอบคำถามทีเดียวรวบท้ายนะคะค่ะ <laughs> เดี๋ยวลืมโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเมตต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการดีท็อกซ์นะคะส่วนล้างลำไส้ใหญ่เดี๋ยวขอเชิญคุณนสุพลค่ะ
ค่ะก็